ตอนนี้บ่าวโบ้ก็เดินทางอยู่ถนนหมายเลข 11 ครับพี่น้องครับ จะข้ามไปอุตรดิตถ์ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอพิชัย ฝั่งขวาจะไปอำเภอชาติตระการครับพี่น้องครับ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก ตอนนี้บ่าวโบ้จะขับรถขึ้นเขาขาดพี่น้องครับ ตำบลนายาง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้อง ตอนนี้ถือว่าอยู่ในเขตของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่พิษณุโลกครับพี่น้องครับ โอ้ เบิ่งเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิขึ้นเขา มื้อนี้บ่าวโบ้กะมารีวิวครับพี่น้องครับ ได้ออกเฮ็ดงานต่างจังหวัดแล้วพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่สมุทรปราการ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าพู้นแหละครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วครับพี่น้องครับ อีก 36 ถึงอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ 36 กิโลเมตรถึงอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ โอ้ ตอนนี้คือว่าขึ้นเขาขาดเพิ่นนะพี่น้อง เขาขาดตรงนี้ ใครเคยมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ทักทายพี่น้องเด้อพี่น้อง คิดฮอดพ่อและแม่บ่าวโบ้เด้พี่น้อง ตอนที่เพิ่นมาเที่ยว ถ้าเพิ่นได้มาเห็นต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ เมืองที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เพิ่นอาจจะดีใจครับพี่น้องครับ ว่าได้มา รถกำลังใส่การเทสความเร็ว หรือว่าปั่นรอบความเร็วให้ขึ้นเขาได้ครับพี่น้องครับ อีก 86 กิโลเมตรถึงอำเภอเด่นชัย ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงทางลงเขาครับพี่น้องครับ ว้าว เป็นเส้นทางที่บ่าวโบ้ได้มาแล้วครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าบ่าวโบ้สิพาพ่อกับแม่มาเที่ยวทางภาคเหนือของประเทศไทยให้ได้ครับพี่น้องครับ ว้าว ถนนเมืองไทยครับพี่น้องครับ สี่เลนสองฟากฝั่ง ก่อนหน้าน่าจะเป็น 2 เดือนที่แล้ว บ่าวโบ้เคยมารีวิวครับ ถนนเส้นนี้ที่บ่าวโบ้ได้ผ่าน มื้อนี้มีโอกาสมาอีกพี่น้อง ก็เอาภาพบรรยากาศช่วงที่ตัวเองได้ผ่านให้พี่น้องเบิ่ง ถนนต่างมื้อต่างเว็นต่างเวลาอาจจะบ่คือกันเด้อครับพี่น้อง ถนนเส้นเดียวกัน เอาภาพบรรยากาศมื้อนี้ไปรับชม ให้กำลังใจบ่าวโบ้กันแล้วกันพี่น้องครับ ในการเดินทาง จังหวัดอุตรดิตถ์อีก 25 กิโลเมตรครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอตรอน ว้าว พี่น้องตามป้ายบอกทางเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอทองแสนขันครับพี่น้องครับ โอ้ มีอยู่บ่ ชื่ออำเภอนี่ ถนนหมายเลข 1214 ครับพี่น้องครับ เลี้ยวขวาไป ตอนนี้บ่าวโบก็อยู่ตรงแยกป่าขนุนครับพี่น้องครับ เป็นภาพบรรยากาศตรงแยกไฟแดงเด้อพี่น้อง อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ เป็นภาพบรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้องครับ บ่าวโบก็ผ่าน บ่าวโบก็เก็บเอาภาพบรรยากาศก่อนสิข้ามไปเขาผึ้งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ <laughs> นี่แหละคือการเดินทางของบ่าวโบ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ เดินทางต่อกันแล้วกัน ตอนนี้บ่าวโบก็ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำน่านครับพี่น้องครับ เส้นทางที่เคยไป เส้นทางที่เคยผ่าน เส้นทางที่เคยมาครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อุตรดิตถ์ชิดซ้ายเขื่อนสิริกิติ์ครับพี่น้องครับ บนถนนหมายเลข 1045 แต่ว่าตอนนี้บ่าวโบก็ยังอยู่ในถนนหมายเลข 11 คือเก่าครับพี่น้องครับ จะข้ามอุโมงค์ครับพี่น้องครับ อุโมงค์ข้ามแยกครับพี่น้องครับ ด้านบนจะเป็นวงเวียนครับ ด้านซ้ายไปอุตรดิตถ์ครับพี่น้อง ด้านขวาไปเขื่อนสิริกิติ์ ตรงไปจังหวัดแพร่นะฮะ จากนี่ไปหาจังหวัดแพร่ก็เป็นระยะทาง 60 กว่ากิโลเมตรครับพี่น้อง โดยประมาณเด้อครับเด้อ นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าข้ามอุโมงค์ครับพี่น้องครับ ข้ามอุโมงค์วังสี่สูบครับ ว้าว พี่น้องเอ๋ย นี่แหละเส้นทางของเมืองไทย ผู้ใดแน่เคยผ่าน ผู้ใดแน่เคยมาครับทุกท่านเอ๋ย ถนนหมายเลข 11 อำเภอเด่นชัย ตรงไปจังหวัดแพร่ครับพี่น้องครับ บ่าวโบจะข้ามเขาผึ้ง จะไปรีวิวตรงเขาผึ้งแล้วจะลาท่านผู้ชมไปตรงจุดชมวิวเขาผึ้งเด้อครับเด้อพี่น้องเอ๋ย ว้าว นี่แหละครับพี่น้อง ถนนเมืองไทย ผู้ใดแน่เคยผ่าน ผู้ใดแน่เคยมาพี่น้อง ฝากทักทายแหน่เด้อ ฝากทักทายแหน่เด้อ เดี๋ยวบ่าวโบจะไปรีวิวตรงช่วงเขาผึ้ง เขาผึ้งครับพี่น้องครับ <laughs> ลมพัดฮ่องตึงครับพี่น้องครับ พาฮ่องตึงข้ามเขาผึ้งไปจังหวัดเชียงใหม่ อ่ะ ไปต่อเลยกันแล้วกันครับพี่น้องครับ จุดนะฮะพี่น้องครับ ที่เพิ่นขายหมากทุเรียนครับพี่น้องครับ หมากทุเรียนที่แซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติหอมหวานมันครับพี่น้องครับ ทุเรียนหลงลับแลครับพี่น้องครับ ของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ ฝากแน่ ถ้าท่านใดที่ผ่านมาถนนเส้นนี้หมายเลข 11 ครับพี่น้องครับ ในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ ฝากอุดหนุนครับ ฝากอุดหนุนผลไม้ครับพี่น้องครับ ของป่าเนาะ พื้นที่ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายครับพี่น้องครับ บอกกันเลยว่าถืกใจ ถืกใจแน่นอนครับ ฝากกันแล้วกันครับ ผลไม้หลงลับแล ทุเรียนหลินลับแล โอ้โห อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ มองไปไกลๆ มองไปไกลๆ เห็นภูเขาใหญ่ ยังอยู่ในเส้นทางหมายเลข 11 คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ถือว่ามองเห็นป่าไม้ภูเขา หลังจากที่บ่าวโบ้เคยรีวิวครับพี่น้องครับ ถนนในกรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑล มื้อนี้ได้มาเห็นถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยครับพี่น้องครับ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ จะข้ามไปจังหวัดแพร่ ถ้าผู้ใดอยากรับชมคลิปบ่าวโบ้เด้อครับเด้อ บ่าวโบ้จะไปถ่ายถนนหมายเลข 3 อยู่จังหวัดน่านครับพี่น้องครับ ฝากทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ภูเขาและป่าไม้ครับพี่น้องครับ คิดเห็นพ่อกับแม่อยากให้ท่านได้มาเห็นนำเด้ครับ ว้าว เป็นภาพบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ ที่บ่าวโบ้ได้บันทึกไว้ ถือว่าบ่าวโบ้กะข้ามมาในเขตของเขาผึ้งแล้วครับพี่น้องครับ ว้าว นี่แหละถนนเมืองไทยครับพี่น้องครับ จะมีแบรีเออร์กั้นกลางด้วยครับ ช่วงขึ้นเขา เป็นถนนสี่เลน ช่วงขาขึ้นและช่วงขาลง บ่าวโบ้เก็บภาพบรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้องครับ ใกล้เวลา 5 โมงแล้ว แสงแดดสาดส่องใส่ต้นไม้เหลืองอร่ามดังทอง เหลียวมองไปไกลๆ ครับ เห็นต้นไม้เนี่ยฮะ ยามบ่แม่นฝนตกครับพี่น้องครับ ยามเดือนกุมภา อากาศถือว่าหนาวอยู่ครับพี่น้องครับ หนาวอยู่ครับ มองไปไกลๆ เห็นภูเขาป่าไม้ เป็นแนวใดครับพี่น้อง ฝากทักทายทุกท่านที่อยู่ทางอุตรดิตถ์และพิษณุโลกครับพี่น้องครับ จังหวัดแพร่พร้อม มื้อนี้บ่าวโบ้จะรีวิวภาพบรรยากาศครับพี่น้องครับ ช่วงที่ตัวเองได้ผ่าน ช่วงที่ตัวเองได้ไปครับ โอ้ ภูเขาป่าไม้ครับ เห็นเป็นแนวใดครับพี่น้อง ถืกอกถืกใจบ่ ฝั่งนี้ก็สิเห็นต้นไม้ ต้นไม้ก็ถือว่าเขียวงามอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ครับ ฝั่งซ้ายมือบ่าวโบ้ เดี๋ยวเห็นป่าครับพี่น้องครับ ต้นสวนหมากทุเรียนไกลๆ โดยสายตาที่ตัวเองมองเห็น ต้นดอกงิ้วกำลังเบ่งบาน อู้ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งในการเดินทาง ท่านใดที่มักเรื่องราวของธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับ บอกกันเลยว่าถืกอกถืกใจเป็นแท้อย่างแน่นอน อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ บนถนนหมายเลข 11 ครับพี่น้องครับ จะไปเชื่อมต่อตรงแยกที่จะไปลำปางเลยครับเด้อ แยกตรงเด่นชัยครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือครับพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศภูเขาครับที่เพิ่นเฮ็ดเป็นเส้นทางตัดผ่าน ช่วงที่รถลงเขาพี่น้อง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โอ้ จะเห็นหมู่บ้านและเห็นภาพธรรมชาติ บอกกันเลยว่า โอ้ ได้อารมณ์ครับพี่น้องครับ ได้ผ่อนคลายในการเดินทาง เดี๋ยวเห็นรถประจำทาง กรุงเทพจังหวัดแพร่ โอ้ ด้านซ้ายก็จะมีสวนทุเรียนครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังปลูก เขียวงามอีหลี ถนนหลายโค้งหลายสายครับพี่น้องครับ โค้งซ้ายและโค้งขวา ไปต่อกันเลยกันแล้วกัน ขึ้นเขาผึ้งแล้ว ขึ้นเขาผึ้งแล้ว โอ้ บรรยากาศหนาวเย็นเยือกๆ ครับพี่น้องครับ สัมผัสได้ บ่าวโบ้สัมผัสได้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่แหละเมืองไทย หลากหลายมุมมอง ถนนก็หลายเส้นหลายสาย อีกหนึ่งเส้นทางที่บ่าวโบ้จะเดินทางไปมื้อนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เดือนนี้ครับ อ้าว พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ถือว่าอยู่ในเขตของเขาพลึงครับพี่น้องครับ เขาพลึง ที่จะข้ามไปจังหวัดแพร่ครับพี่น้องครับ จากอุตรดิตถ์ครับ บนถนนหมายเลข 11 ครับพี่น้องครับ ว้าว บนริมทางก็สิเห็นภูเขาพี่น้องเอ๋ย บนถนนนี่นะพี่น้องนี่นะ เบิ่งเอานี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้ามายามมื้อคืนพี่น้องเอ๋ย ก็คือสิหวาดกลัวอยู่เด้ครับ เพราะว่าตามเส้นทางแต่ละเส้นทางของเมืองไทย ยามค่ำยามแลง เรื่องราวความเป็นมาก็ถือว่าเป็นตาย้านอยู่ครับ บนเส้นทางต้องระมัดระวังครับ โอ้ รถ 18 ล้อ รถ 18 ล้อ พี่น้องครับ ใส่ความเร็วในรอบต่ำครับพี่น้องครับ คืบคลาน คืบคลานบนเขาผึ้งขึ้นไป อ้าย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้ก็สิเลี้ยวเข้าไปตรงเขาผึ้ง พาพี่น้องเบิ่งวิวธรรมชาติก่อนก็แล้วกัน บอกกันเลยว่าหูอื้อ หูอื้อครับพี่น้องครับ โอ้ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพตามป้ายบอกทางพี่น้องครับ ป้ายสีขาว สีขาว กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม ห่วงใยทุกท่าน มุมนี้ครับพี่น้องจะเหลียวเห็นเขาผึ้งครับพี่น้องครับ จุดชมวิวเขาผึ้ง เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเข้าไปแวะเบิ่งภาพบรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้องครับ ว้าว จุดชมวิวหม่องนี้บ่าวโบ้เคยผ่านอยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่ารถมาก็ถือว่ามีความเร็วและอันตรายอยู่ครับพี่น้อง อ้าว บ่าวโบ้จะข้ามไปครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งซะก่อน ไปเบิ่งซะก่อน มาแล้วก็ต้องแวะ มาแล้วก็ต้องไป จุดนี้คือเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดแพร่ครับพี่น้องครับ ตามป้ายบอกทาง โอ้ พี่น้องเอ๋ย รถแล่นไปรถแล่นมา ส่วนฝั่งนี้เป็นรถที่ขึ้นเขาครับพี่น้องครับ ขึ้นเขามาแต่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ โอ้ บอกเลยว่ามื้อนี้บ่าวโบ้ก็เดินทางมาอยู่ตรงเขาผึ้งครับพี่น้องครับ จะรีวิวภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ที่เรียบตามไหล่เขาพี่น้องครับ จะสังเกตเห็นรถ 10 ล้อครับพี่น้อง กำลังบรรทุกสิ่งของเพื่อจะคลืบคลานขึ้นบนภูเขาผึ้งแห่งนี้ การเดินทางของบ่าวโบ้มื้อนี้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นกำไรครับพี่น้องครับ เป็นกำไรในการเดินทางสู่หน้างานของตัวเองครับพี่น้องครับ เก็บเอาภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้ผ่าน เก็บเอาภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้เห็น ฝากต้อนทุกท่าน พี่น้องครับ บนเส้นทางที่บ่าวโบ้ได้ผ่านครับ บ่าวโบ้ก็รีวิวตั้งแต่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับ จนมาฮอดเขาผึ้งบนถนนแห่งนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งเอานี่แหละครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้ไปครับพี่น้องครับ บ่าวโบ้เองก็ได้เห็นก็เป็นกำไรของชีวิตครับพี่น้องครับ ฝากทักทายพี่น้องฝั่งลาวพร้อมเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้ผ่าน เก็บฝากต้อนทุกท่าน หวังว่าทุกท่านคือสิมักเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เองก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ พบพ้อกับบ่าวโบ้ในคลิปต่อไป บ่าวโบ้จะไปจังหวัดน่านครับ บ่าวโบ้จะไปรีวิวครับ จุดแลนด์มาร์ค จุดเช็คอินของจังหวัดน่าน นั่นคือถนนหมายเลข 3 ครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดอยากฮู้ ผู้ใดอยากเบิ่ง ผู้ใดอยากเห็นก็ฝากกดไลค์บ่าวโบ้ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย